สวัสดีค่ะ เราจะมารีวิวตัวปากกานะคะ ปากกาทัชสกรีนนะคะ ปากกาทัชสกรีน stylus นะคะ เป็นปากกาทัชสกรีนนะตัวนี้ สั่งซื้อมาจาก Lazada นะคะ ราคา 285 บาทนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมารีวิวแล้วเราก็จะแกะแล้วก็ใช้ให้ดูเลยนะคะ ตัวนี้ใช้ได้ทั้ง Android แล้วก็ใช้ได้ทุกรุ่นเลยนะคะ โทรศัพท์ก็ได้ ใช้กับแท็บเล็ตก็ได้ iPad ก็ได้นะคะ ตัวนี้ นี่มีสายชาร์จมาให้นะคะ สายชาร์จก็จะเป็นหัวแบบว่าที่ชาร์จโทรศัพท์เลยนะคะ เห็นไหมเอ่ย นี่นะคะ เป็นหัวแบบนี้นะ ก็จะมีสายชาร์จมาให้นะคะ กับตัวปากกาคู่มือไม่มีนะคะนี่ ค่ะ ปากกาก็จะเป็นแบบนี้เลย นี่นะคะ หัวก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ตรงหัวตรงนี้เนี่ยถอดได้นะคะ หัวตรงนี้เป็นแม่เหล็กนะคะ ตรงนี้ไว้เสียบชาร์จปากกานะคะ นี่นะคะ เวลาชาร์จก็เสียบได้เลยนะ เสียบอันนี้ แล้วก็ตรงนี้มาเสียบตรงนี้นะคะ แล้วพอถ้าปากกาแบตหมดเนี่ย ชาร์จแล้วมันจะขึ้นตรงนี้จะขึ้นสีแดงนะคะ ถ้ามันเต็มแล้วจะขึ้นสีเขียวนะคะ เดี๋ยวเราชาร์จให้ดูนะคะ นี่นะคะ เราชาร์จแบตแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จะขึ้นสีแดงนะคะ นี่ก็คือแบตยังไม่เต็มนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้หมดนะ เราก็ชาร์จไว้นะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือใช้ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเต็มแล้วเนี่ย ตรงนี้มันจะขึ้นสีเขียวนะคะ เดี๋ยวเรามาใช้กับแท็บเล็ตของเราให้ดูนะคะ หัวชาร์จที่เราใช้เมื่อกี้ไม่ใช่ของที่มากับปากกานะคะ จะเป็นที่เสียบชาร์จของโทรศัพท์เราเองนะคะ ที่เสียบชาร์จโทรศัพท์ของเราเราใช้ซัมซุงนะคะ ตัวแท็บเล็ตที่เราใช้กับปากกาก็คือจะเป็นตัว Samsung Tab A นะคะ 2020 นะคะ ตัวนี้ แต่เคสเนี่ยเราไม่ได้ซื้อเป็นเคสของมันนะคะ เราซื้อของเคสของ Gen 7 มานะคะ เพราะว่าตัวเนี้ยถ้าเรามาใช้คู่ปากกาแล้วเนี่ย ตัวเนี้ยเคสที่มีปากกาเนี่ยหายากมากนะคะ เพราะว่าตัวเนี้ยออกมาโดยที่ไม่มีปากกานะ เราก็เลยซื้อที่เป็นเคส Gen 7 มา แล้วก็มาadapt เองนะคะ ตรงนี้ เราก็จะใส่เป็นแบบตัวนี้นะคะ นิ่มๆเนี่ย อัดเข้าไปตรงนี้ แล้วก็ตัวข้างหลังตรงเนี้ย เราก็จะใช้เป็นกาวนะคะ กาวสองหน้าที่เป็นสีใสนะ เป็นหนึบๆนะคะ ตัวนี้ก็แตะหน้าจอ2ทีก็เด้งขึ้นมาเลยนะคะ แล้วว่าเดี๋ยวเราจะมาใช้ปากกาให้ดูนะคะ เปิดก็คือเปิดตรงนี้เลย เปิดแล้วก็จะขึ้นสีฟ้าแบบนี้นะคะ ตรงอย่างนี้คือ มันจะขึ้นสีฟ้าฟ้าออกน้ำเงินนะคะ ในกล้องมันจะออกสีเขียว ตัวนี้คือไม่ต้องเชื่อมต่อบลูทูธหรืออะไรเลยนะ แล้วก็ใช้ได้เลยนะคะ ตัวนี้ นี่นะ สามารถใช้ได้เลยนะคะ เนี่ยเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เลย เราไม่ได้เปิดอันนี้ไว้เลยนะคะ ไม่ได้เปิดบลูทูธไว้เลยนะ ตัวนี้ก็คือแค่เปิดเครื่องของปากกาก็สามารถใช้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาลองเขียนในโน้ตกันนะคะ นี่นะคะ เปิดโน้ตเข้ามาแล้ว แล้วก็จะเข้าไปที่ตัวเขียนตรงนี้ ก็กด2ทีเปลี่ยนหัวได้ แล้วก็เลือกเสือ เลือกหัว เลือกสีได้นะคะ เราก็จะเทสให้ดูเลย ว่ามันเขียนได้จริงๆ นี่ก็จะลื่นๆอย่างนี้เลยนะคะ เราก็ใช้ปากกาตัวนี้เป็นแบบตัวแรกเลยนะคะ ที่เราใช้ เราก็รู้สึกว่ามันโอเคดีอะ เหมือนเราใช้ปากกาทั่วๆไปเลย แต่เนี้ยมันจะลื่นกว่า ไม่เจ็บนิ้วตรงนี้นะคะ ดีเลยอะ ตัวนี้เราว่า มันดีมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ แล้วก็จะเปลี่ยนหัวได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เขียนงานได้เลยนะคะ เขียนเป็นตัวหนังสืออะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ อะไรอย่างงี้นะคะ แล้วก็กดยังลบ ส่วนของหน้าจอได้เลยนะคะ แท็บลงมาอย่างงี้ก็ได้ กดออก แบบนี้นะคะ เลื่อนขึ้นเลื่อนลง มันลื่นมากเลยนะคะ ตัวนี้ ลื่นมากเลย ตัวนี้เราแนะนำเลยนะคะ ปากกาตัวนี้เดี๋ยวเราจะทิ้งชื่อร้านไว้ให้นะคะ นี่นะคะ มันแบบว่ามันดีมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะลองทดลองเล่นเกมตัว2ตัวนี้ให้ดูนะ ที่แบบว่าใช้มือเล่นก็ได้ใช้ปากกาเล่นก็ได้นะคะ อะไรอย่างนี้ เดี๋ยวเราเล่นให้ดู นี่นะคะ เป็นเกมที่แบบเขาฮิตๆกันเลยนะคะ ก็จะใช้แบบปากกาเป็นยางลบอะไรอย่างเงี้ย ลบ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 อย่างเงี้ย ที่เป็นเกมอะนะคะ แล้วก็ลบอย่างนี้ อะไรอย่างเงี้ย ก็คือใช้ได้นะ แต่ว่าปริศนาเนี้ยเรายังแก้ไม่ได้เลย ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาผลงานที่เราวาดรูปโดยที่ใช้ปากกาตัวนี้ให้ดูนะคะ นี่นะคะ เราวาดเองแล้วเราก็ใช้ปากกาตัวนี้วาดนะคะ เราวาดจากแอปibis Paint นะคะ ตัวนี้ เราก็ไม่ค่อยเก่งศิลปะสักเท่าไหร่นะคะ ไม่ชอบการวาดรูปเลย แต่ว่าลองวาดดูแล้วก็รู้สึกโอเคเลยนะคะ นี่เราวาดออกมาเองเลยนะ รู้สึกว่าปากกาตัวนี้ก็โอเคเลยนะคะ โอเคเลยอะ เราใช้แล้วเรารู้สึก อันนี้ก็จะเป็นรูปที่เราวาดแบบหน้าคนเลยนะคะ เป็นตัวคนอะไรอย่างนี้เลยนะ รู้สึกว่าปากกาตัวนี้ work มากค่ะ ถ้าใครสนใจเดี๋ยวเราจะทิ้งร้านไว้ให้นะคะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ตัวนี้ ขอบคุณที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นตัวที่เราซื้อนะคะ